รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
ไอติมหวานเย็นสักแท่งไหมคะ
โรงเรียนวัดเกาะวังไทร จังหวัดนครปฐม มีกลุ่มงานอาชีพต่างๆให้นักเรียนฝึกหัด
ถูกไหม
และมีรายได้นำมาเก็บออมรวมกันค่ะ
ตอนนี้มีแต่สีแดงนะ
ปกติจะทำวันอังคารตอนกลางวันแล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะเพราะว่าวันอังคารมีชุมนุมของพวกเราลูกค้าเป็นนักเรียนทั้งโรงเรียนแล้วก็อาจจะมีครูมาซื้อบ้างค่ะประมาณ10ถังค่ะขายได้ประมาณกำไรนะคะหักพวกค่าของไปแล้วก็ได้ประมาณสัก400กว่าบาทค่ะ ก็เราก็ไปกู้มาค่ะกู้ปีละครั้งก็ครั้งนี้กู้มา 2,000 ค่ะก็จะเอากำไรที่ได้นะคะไปซื้อถังใหม่มาถังหนึ่งแล้วก็ถังที่เหลือก็จะมาแบ่งกันค่ะ
ฝากเงินที่โรงเรียนธนาคารสม่ำเสมอ เงินฝากของกลุ่มไอติมค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากในวันนี้เพื่อชีวิตในวันข้างหน้าค่ะ